สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสไตล์แล้วนะคะ ที่ใน อินไซด์ ยูทูป นะคะ มาพบกันช่องนี้เช่นเคยนะคะสตาร์กำลังจะพูดถึงตามหัวข้อเลยนะคะ วันนี้เรื่อง tiktok ทำเงินนะคะ tiktok คือแอปพลิเคชันใหม่นะคะ ที่เราหลายๆคนรู้จักกันนะคะ เป็นทำคลิปสั้นๆ ระหว่างอยู่ที่ 15 วินาทีถึง 60 วินาทีอะไรแบบนี้นะคะ เมื่อวานนี้มีคนถามเข้ามาถึงเรื่อง tiktok ว่าแล้วมันเปิดสร้างรายได้ได้ยังไงอะไรแบบนี้นะคะ วันนี้สตาร์ก็เลยเอาคำตอบมาให้นะคะ คำตอบของ tiktok เรื่องการทำเงินนะคะทำได้หลายช่องทางเช่นเดียวกัน แต่ว่าไม่สามารถเปิด AdSense แบบ Google แบบ YouTube ได้นะคะ ยังไม่สามารถที่จะเป็น AdSense ตัวนั้นได้ แต่สตาร์จะมาบอกวิธีการทำเงินช่องทางต่างๆของ tiktok นะคะ tiktok คือถ้าพูดจริงๆแล้วมันก็คือการสร้างตัวตนนะคะ เป็นการที่ทำให้เราเห็นให้ ทำให้เรามีตัวตนในโลกออนไลน์เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ โดยการที่เวลาเราลงคลิปอะไรไปเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะเปิดกว้างนะคะ เปิดให้คนดูเห็นได้หลายๆหลายๆกลุ่มคนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นคลิปสั้นๆที่ทำออกมาได้ง่ายๆ ไม่ต้องพิถีพิถันเหมือนเวลาต้องตัดคลิปทำ YouTube หรือว่าทำคอนเทนต์ลงใน Facebook หรือว่าเพจต่างๆ หรือว่า vlog ต่างๆนะคะ แต่ว่าการที่ทำ TikTok มันมีข้อดีข้อเสียยังไงจริงๆแล้ว แล้วแต่คนชอบหรือคนไม่ชอบเหมาะสมกับคนกลุ่มไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้สตาร์ก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องนี้นะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วคนที่อยากสร้างตัวตนให้แบบเป็นเร็วๆเนาะคะให้มีตัวตนบนโลกออนไลน์เร็วๆก็ควรที่จะมี TikTok Account เนาะ เพราะว่ามันเป็น อะไรที่ทำได้ง่ายๆมากๆสมัครแล้วก็ใช้อีเมลของคุณอะไรแบบนี้มีลูกเล่นเยอะแยะ แล้วมันก็มีส่วนผสมของ music ของเพลงของอะไรอย่างนี้อยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวสตาร์จะมันเป็นคลิปสั้นแต่มันไม่มี ad นะคะไม่มี ad ไม่มียังลงโฆษณาไม่ได้ยังมี ad ไม่ได้ แต่ถามว่าโตไวไหมมันโตไวมากๆนะคะ กับการทำ TikTok มันต่างจาก YouTube แบบมันสามารถหาเงินได้ 5 ช่องทางนะคะ ในการทำขายของในการทำสร้าง AdSense เปิด AdSense โฆษณาอะไรแบบนี้รับงานสปอนเซอร์อะไรแบบนี้ แต่ TikTok ก็เหมือนกันรายได้ทุกอย่าง ได้แบบคล้ายๆกัน แต่ว่าเพียงแต่ยังเปิดสร้าง AdSense ไม่ได้ เปิดเป็น ให้เป็นแบบนี้ไม่ได้นะคะ ข้อดีของเขาก็คือโตไวทำคลิปง่ายเนาะ ยังไม่แล้วก็ทำแบบ YouTube เป็นวิดีโอ ad break ก็ไม่ได้ไม่มีตัวนี้เข้ามานะคะ แต่ 4 ช่องทางที่จะทำเงินให้นะคะ ก็คือ การที่เราทำคลิปเร่งด่วนมันใช้เวลาน้อยมาก แล้วเราก็สามารถที่จะทำลงหลายๆคลิปทำถี่ๆได้คนก็จะเห็นเราบ่อยขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ คลิปเนี่ยจะเข้าถึงสายตาผู้ชมทันทีโดยไม่ต้องแบบรอให้แบบว่าต้องเป็นคลิปที่ดีหรือไม่ดีนะคะ สวัสดีค่ะ เล่นอะไรอีกจ้าสตาร์วันนี้จะมาคุยเรื่อง TikTok ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะพี่บลูสวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาวันนี้ก็มาคุยถึงเรื่อง เห็นหลายๆคนก็เล่น TikTok กันนะคะสตาร์ก็จะบอกว่าคนที่ทำ YouTube แล้วอยากหันไปทำ TikTok แล้วก็หันมาคิดแล้วก็ถามมาว่ามันสร้างรายได้ได้ไหมอะไรอย่างนี้ มันสร้างได้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทางผ่าน ผ่าน AdSense เหมือน ใน YouTube หรือว่าใน Facebook ที่เป็นวิดีโอ Ad Break ใน Facebook เนาะเดี๋ยวเปิดทุกวันเลยคลิป <laughs> นะคะถ้าใครอยากเล่นสนุกสนุกนะคะ ก็ไปดูไปเปิดได้นะคะ TikTok Star ยังไม่ได้ทำแต่เดี๋ยวคิดว่าจะทำอยู่นะคะเดี๋ยวไปมี TikTok Account ตอนนี้ก็กำลังลุ้นๆน้องอริยาอยู่นะคะ แล้วก็ การทำคลิปหนึ่งเลยก็คือรับงานสปอนเซอร์นั่นเอง สมมติว่าเขาเอาของมาให้เราใช้หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะหาเงินได้ทางนั้นด้วยเหมือนขายของไปด้วยคุณครูน่าซีเรียสเลยนะ <laughs> ไม่มาช้าวันนี้เพราะว่าไปแอบไลฟ์ใน Facebook อยู่พี่วัฒนาหนุ่มหล่อไกลบ้านมี Facebook ไหมคะ เพราะว่าเดี๋ยว Star อาจจะไม่ได้ไลฟ์ใน YouTube บ่อยนักแล้ว Star ก็จะไปหาแพลตฟอร์มอื่นอย่างเช่น Facebook หรือว่า Facebook Page อะไรอย่างเงี้ยไลฟ์ในนั้นนะคะ แต่ว่า ทาง YouTube เนี่ยก็จะอาจจะทำคลิปให้มากขึ้น แล้วก็ลงคลิปทั่วไปลงคลิปที่คิดว่ามันมีประโยชน์กับคนอื่นนะคะ แล้วก็อาจจะไลฟ์นานๆทีนะคะ แล้วก็ ในเพจ Facebook ก็มี อินไซด์ YouTube แล้วก็มี Star UK Star TV เช่นเดียวกันนะคะ มีเป็นเพจอยู่ด้วย กะว่าจะไปไลฟ์ในนั้น มันจะได้แบบอยู่สภาพของช่องมันจะได้อยู่คงที่ไม่มีครับไม่เล่น <laughs> เดี๋ยวมาทำด้วยกันป้าดมีมาชวนทำด้วยกันได้ค่ะยินดีมากเลยนะคะ ฝ่ายสนับสนุนใช่ไหมคะ อันหนึ่งรับงานสปอนเซอร์ใครทำ TikTok นะคะทำงานรับงานสปอนเซอร์ได้เหมือนที่คุณรับงานใน Facebook ใน YouTube หรือว่า Facebook นะคะ ที่ 2 คือ TikTok คุณสามารถไลฟ์ได้ แล้วก็มันมีสติกเกอร์ขายที่แลกเป็นเหรียญนะคะ คุณก็เอาเหรียญตรงนั้นไปแปลงเป็นเงินจาก PayPal ได้นะคะ การไลฟ์ใน TikTok เราก็รับเป็นเหรียญแทน อันนั้นก็คือรายได้อีกทางหนึ่งนะคะ แล้วถามว่ามันได้เยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่เขามีคนติดตามเป็นหลักล้านแล้วต่อ1ไลฟ์เขาจะได้ประมาณ 15-60 เหรียญดอลลาร์นะคะ แล้วก็ทางที่ 3 ก็คือเวลามีคนมาฝากเราขายสินค้านะคะ เราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะคะ ในการทำ TikTok ก็ถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีคนตามเยอะๆ มีคนดูเยอะๆ แล้วคุณ เอาเสื้อมาใส่หรือว่าเอานมหรือเครื่องดื่มมาดูโชว์มาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เขาเห็น แล้วคนก็อยากจะซื้อถ้าคุณดังแล้วคุณมีชื่อเสียงคุณมีตัวตนแล้วคุณใช้อะไรก็มีคนที่มาดูคุณเขาก็อยากจะใช้ตามนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็คือนี่อีกทางหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ได้ก็คือการแบ่งเปอร์เซ็นต์นะคะ ยังไม่นานค่ะ6นาทีเดี๋ยวย้อนหลังได้เลยนะคะพูดทุกเรื่องเกี่ยวกับ TikTok วันนี้นะคะที่เมื่อวานนี้ป้าพลอยถามว่า สร้างรายได้ยังไงต้องทำแบบไหนนะคะอันนี้ก็คือฝากขายสินค้านะคะที่3แล้วก็ที่4ก็คือขายของตัวเองนะคะการขายของตัวเองเหมือนคุณ create สินค้าอะไรขึ้นมาก็ได้นะคะอย่างเช่นคนที่ทำ YouTube เขาจะมีร้านค้าแล้วขายพวกเสื้อพวก hoodie พวกแก้วพวกหมวกนะคะอันนี้คุณก็สามารถทำของตัวเองออกมาขายได้เลยใน TikTok ถ้าคุณมีชื่อเสียงคุณดังแล้วคุณมีคนที่เขาอยากจะซื้อใช้บริการของคุณนะคะคุณก็สามารถสร้างของผลิตภัณฑ์ตัวเองออกมาขายได้เลยนะคะ หลายๆคนทำช่อง TikTok ทำไมถึงต้องมี TikTok ในเมื่อไม่มี AdSense แบบ Google และ YouTube นะคะคือจริงๆแล้วมันเป็นการสร้างตัวตนที่เร็วมากๆแล้วเขาก็คืออยากจะสร้างตัวตนด้วยการใช้แพลตฟอร์ม TikTok เพิ่งมาค่ะคุณพลอยสตาร์ไปแว้นมาเพราะว่าแบตจะหมดนะคะไปไลฟ์อยู่ใน YouTube Facebook 20 นาทีคนตรึมนะคะอ่านคอมเมนต์ไม่ทัน เมื่อกี้ไล่แมลงใช่ไหมน้องสตาร์ ไล่แมลงไล่แมลงค่ะป้ามี TikTok ด้วยนะคะป้าต้องทำนะคะ มันหาเงินได้4ช่องทางก็คือรับงานสปอนเซอร์เหมือนที่รับใน YouTube กับ Facebook แล้วก็ที่2ก็คือการไลฟ์แล้วก็รับสติกเกอร์เพื่อเอาสติกเกอร์ไปแลกเป็นเหรียญนะคะสติกเกอร์มันจะให้มาเป็น coin ว่าสติกเกอร์นี้มีค่า coin เท่าไหร่เหมือนเวลาเราซื้อคล้ายๆ Super Chat อะไรประมาณนี้นะสตาร์ยังไม่เคยเล่นแต่สตาร์คิดว่ามันเป็นแนวนี้นะคะก็คือการขายให้ซื้อสติกเกอร์ให้อย่างเงี้ยเราชื่นชอบแล้วมันก็แต่ละสติกเกอร์ก็จะมีจำนวนเหรียญที่ต่างกันอันนี้ในกรณีที่คุณไปไลฟ์ใน TikTok แต่สตาร์ไม่รู้ว่ากฎเดี๋ยวจะไปหาเพิ่มมาให้ว่ากฎ TikTok ในการไลฟ์คุณสามารถที่จะต้องมีคนติดตามเท่าไหร่คุณถึงไลฟ์ได้เนี่ยไม่รู้ว่าเขามีข้อจำกัดเหมือนใน Facebook หรือเปล่าเหมือนใน YouTube หรือเปล่าใน YouTube คือถ้าไลฟ์ในมือถือแล้วไม่ใช้แพลตฟอร์มอื่นๆเลยต้องมี 1,000 Subscribe ขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราต้องเรียนรู้กันต่อไปนะคะสวัสดีค่ะพี่พาสพี่ช้างนะคะแล้วก็ทุกๆคนนะคะที่เข้ามาฟังนะคะ พูดถึงเรื่องการขายของนะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องทำนะเสียเวลาได้เงินน้อยมาเอาที่นี่โอ้ยบินไปตอนนี้เลยส่งค่าเครื่องบินมาให้ด้วยเอาเลขบัญชีไหม <laughs> อย่าพูดสิคะไม่พูดนะคะพูดแล้วมันรู้สึกอยากขึ้นมาทันทีเลย ใช่ไหมเสียเวลามานั่งทำได้เงินน้อยแต่มันมีความสนุกมากนะคะเงินน้อยๆนี่แหละแต่ความสนุกมันล้นเปี่ยมเต็มมากนะคะถ้าไม่ทำ Facebook ไม่ทำ YouTube ในวันนี้ก็ไม่ได้มาเจอพี่พลอยไม่ได้มาเจอพี่พัฒไม่ได้มาเจอพี่วัฒนาและพี่ช้างและคนอื่นๆด้วยนะคะจะบอกไว้ให้เลยว่าต้องขอบคุณแพลตฟอร์ม YouTube อย่างมหาศาลเลยนะคะที่ทำให้เราได้มาเจอกันนะคะ พูดไปก็ยาวอีกนะคะ เขาบอกว่าคนที่ทำ TikTok อ่ะอยากสร้างตัวตนเพื่อที่จะขายสินค้าตัวเอง บางคนก็คืออยากจะดึงไปเพื่อเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนต่อไปนั่นเองนะคะ <laughs> งั้นขายตัวได้ปะ <laughs> ขายตัวอะไรคะ ขายตัวตนไม่ใช่ขายตัว <laughs> แล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเรื่อง YouTube Short วันก่อนไปหาคำตอบจากนิกไม่ได้แต่สตาร์มาวิอะไรนะ พิจารณาเองก็แล้วกัน แล้วก็มั่วเองแล้วกันนี่คือความมั่วของสตาร์ที่คิดไปเองว่า YouTube Short จะเป็นแบบนี้อาจจะทำมาไม่ได้ร่วมมือไม่ได้ work together แต่จะมาทำแข่งกับ TikTok เอาขายสินค้าตัวเองได้ค่ะได้สตาร์มีขายนะคะ วันนี้ไม่มีสินค้าโชว์นะคะ แต่รับรองว่าสินค้าสตาร์คุณภาพดีดีนะคะทุกคนตอนนี้มีแก้วนะคะ มีแก้ว Star Love นะคะ I love Star UK Star TV นะคะ อันนี้ก็ขายนะคะ มีปากกานะคะ ปากกาก็ขายไม่รู้หายไปไหนแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไลฟ์จะเอาปากกากับแก้วมาโชว์นะคะ แล้วก็มีพวกโน้ตอันนี้สามารถสั่งทำได้นะคะ แต่ว่าเอาเป็น custom ของตัวคุณเองได้ส่งรูปมาแล้วสตาร์สั่งปริ้นอะไรแบบนี้คือทำได้จริงๆ แต่ถ้าอย่าโทรมาตอนนี้ดิฉันยังรับสายไม่ได้ ปิดปิดยังไงอะเนี่ย อย่าเพิ่งโทรมาเอากดด้วย รับสายใครไม่ได้ตอนนี้เอามั่ว อันนี้คือ อินไซด์ ยูทูป ที่เป็นอันเนี้ยจะเปลี่ยนโลโก้แล้ว อันนี้คืออันเก่านะคะ โลโก้อันเก่าก็มีปากกา มีเสื้อ มีเสื้อ อินไซด์ ยูทูป ด้วย แต่วันนี้ใส่เสื้อ Star UK Star TV มีเสื้อ มีปากกา มีแก้ว แล้วก็มีโน้ตบุ๊ก มี 4 อย่างที่ Star มีขายนะคะ อยากได้ติดต่อมาหลังไมค์ <laughs> ขายตัวนี่แหละ ต้องขายเป็นสิ่งแรกใช่ไหมคะ เนาะเนาะเนาะแล้วก็คือ YouTube Short Star ว่ามันมา ถ้ามันมีขึ้นจริงๆอะ Star ว่าต้องให้เวลาเขาอาจจะ 1 ปีหรือว่า 18 เดือนสตาร์ไม่รู้ แต่ถ้าเกิดเขามีplan ออกมาแล้วอาจจะทำแข่งกับ TikTok แต่ถ้าใน YouTube Short อาจจะมีad ให้ด้วย อาจจะมีโฆษณาให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตแพลตฟอร์มหลาย ๆ แพลตฟอร์มมันจะเป็นยังไง แต่เชื่อว่ามันจะพัฒนาขึ้นเรื่อย ๆ แล้วก็คิดอีกอย่างหนึ่งว่า มันอาจจะทำมาแข่งกัน พอมันแข่งกันแล้วทุกแพลตฟอร์มมันต้องดีพอๆกันเนาะ แล้วก็ไม่คิดว่า YouTube จะเจ๊งง่ายๆ ตราบใดที่ Google Searching Engine เป็นแพลตฟอร์มที่เป็นระบบค้นหาแบบนี้เพื่อแก้ปัญหาให้คนทั่วโลกในทุกๆ อย่างปัญหาที่คุณมีแล้วคุณอยากเจอ คุณอยากรู้คำตอบคุณ search Google คุณหาอากูแล้วคุณได้คำตอบ เชื่อว่า Google ยังไม่เจ๊งง่ายๆ ตราบใดที่ Google ยังไม่เจ๊งง่าย ๆ แล้ว YouTube ก็ไม่น่าจะเจ๊งง่ายๆ เพราะว่า Google เขาเป็นเจ้าของของ YouTube นั่นเอง อันนี้ Star เชื่ออย่างนี้แล้วก็เชื่อคนเดียวนะคะ ไม่ต้องมีใครมาเชื่อกับ Star ก็ได้นะคะ <laughs> คิดไม่ออกว่าจะขายอะไรในนี้จะได้ไม่ต้องขายหน้าร้าน จริงๆ พี่ช้างคิดเลยค่ะทำ Product ของตัวเองเลยขายปลาเค็มตากแห้งยังได้เลยค่ะ พี่ช้างสตาร์ทำเสื้อที่ไหนราคาที่ UK แพงไหม เสื้อตัวละประมาณ 15 ปอนด์99ป้าพลอยต้องไปคูณกับ 40 บวกค่าส่งนะคะ 40 ก็เป็นบาทเนาะแล้วอันนี้เดี๋ยวไปหาราคามา มีเสื้อที่ UK มันก็ ราคาพอๆกับเวลาเขาขายหน้าเพจไอเนี้ยแต่ว่าอันเนี้ยสตาร์สั่งเป็น private company เพราะว่าถ้าคนที่จะมีร้านขายเองใน YouTube แบบคุณต้องมี 10,000 subscribe ขึ้นไป แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณยังไม่มี 10,000 subscribe คุณก็หา company ที่เราเดียวกับเขาได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดสมมติว่าซื้อเป็นหลาย ๆ ตัวเป็นโหล2โหลเป็นร้อยอะไรเงี้ยก็จะถูกมาอีกแต่สตาร์สั่งมาแค่ 2 ตัว 3 ตัวสั่งมาแค่ใส่แล้วมันใส่สบายมากมันเป็นผ้า cotton 100%ดูรอ YouTube ดีกว่าใช่ไหม ใช่แล้วก็สตาร์มีสีขาวกับสีตอนนี้ยังดีไซน์อ่ะมันยังไม่รู้ว่าเอาแบบไหนก็ลองลองมาไม่ซื้อแจกฟรีเออเดี๋ยวต้องรอให้ได้ 10,000 Subscribe ก่อนแล้วเดี๋ยวสตาร์แจกเสื้อฟรีดีไหมดีไหมไปเร็วไปชวนคนมาดู <laughs> ไม่ไม่ก็เราซื้อมาเราใส่มันใส่สบายอ่ะใส่มันเป็นเสื้อที่แบบโล่งๆเหมือนเสื้อยืดธรรมดาแล้วเราใส่สบาย ใช่เขาทำเพื่อแก้ปัญหาให้ผู้คนรับรองไม่เจ๊งจริง ๆ อันเนี้ยแล้วเราอะทำงานให้กับเขาเราต้องคิดว่าเราอะทำงานให้กับ YouTube ใช่ไหมเราเมื่อก่อนนะมันเป็นพวกบล็อกเกอร์พวกบล็อกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทำงานตามแพลตฟอร์มต่างๆ ทีเนี้ยพอเรามาเป็น YouTube เรียกตัวเองว่ายูทูบเบอร์ก็ได้ในเมื่อเราก็ได้เงินจากตรงนี้อะไรประมาณเนี้ยเราก็พยายามเอาเรื่องเดียวกันที่ YouTube สนับสนุนให้เราทำอย่างเช่นเรื่องที่มีประโยชน์กับคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีคนถามว่าถ้าทำไม่ใช่เรื่องเดียวกันนะทำหลาย ๆ เรื่องทำหลาย ๆ เรื่องก็เกิดได้ ถ้าคุณคิดว่าเรื่องทุก ๆ เรื่องที่คุณทำมันมีประโยชน์กับคนอื่น ถ้าทำหลาย ๆ เรื่องต้องทำยังไง ก็ไปแยก playlist เอาว่าเออ แล้วเราก็ คิดว่าเราอ่ะเป็นคนดูซะเอง แล้วก็ย้อนกลับไปตอนที่เรายังไม่ได้ทำ YouTube แบบว่าเราชอบดูคลิปแบบไหน ถ้าเราชอบดูคลิปแบบไหน แสดงว่าคลิปแบบนั้นมันก็ยังต้องมีคนที่ค้นหาแล้วก็ดูอยู่อะไรแบบนี้นะคะ อย่างเช่นคลิปเพาะพันธุ์เพาะเมล็ดผักคลิปอะไรแบบนี้คลิปแก้ปัญหาโน่นนี่นั่นสามารถทำได้หมดเลยอ๋อเพราะที่นี่พี่มีคนสเปนที่รู้จักเขาสกรีนให้ได้ อยากเช็คราคา น่าจะประมาณ10 15 ปอนด์99อะไรประมาณ 16 ปอนด์คูณ 40 6 4 24 แล้วก็ 400 600 ประมาณ 640 แล้วก็บวกค่าส่งอะค่ะพี่พลอยประมาณนี้ ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนาะแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น company ที่เขาปริ้นทุกอย่าง Company เดียวแต่ปริ้นทุกอย่างลงบนทุก material เลย ก็ แล้วเขาทำพวกนามบัตรอะไรแบบนี้ด้วยค่ะแถวไหนครับคุณพลอยที่สเปนไปบาร์เซโลนา มานะอ้าวคลิปปลูกผักในกระถางพี่เมื่อปีที่แล้วยอดวิวเกินพันตอนนี้สตาร์กำลังจะทำคลิปปลูกผักในกระถางแต่สตาร์จะไม่คงไม่มีรายละเอียดเยอะแต่ถ้าทำเป็น short clip เป็นสั้นๆสั้นๆแล้วสตาร์เป็นคนชอบค้นดูด้วยอะค่ะพี่หน่อยสตาร์ก็เลยกะจะทำแล้วตอนนี้สตาร์ไปเรียนกับจะเรียกเขาสั้นๆว่าพีเป็น คนที่เขาทำฟิล์มทำหนังอะค่ะทำแบบเขาถ่ายแบบออกมาสวยมากแต่สตาร์ถ่ายไม่สวยอะไรหรอกเพราะว่าแค่อยากพัฒนาจากเราเป็นศูนย์เราเป็นหนึ่งแค่อยากพัฒนาไปแค่2หรือ3ให้มันมีความพัฒนาจากเมื่อวานขึ้นไปเรื่อยๆจะไม่แบบกระโดดว่าฉันต้องเก่งแบบ10อะไรเงี้ยต้องพัฒนา ตัวเองแล้วก็จะไม่ค่อยไปตามไม่ค่อยได้มีเวลาไปตามเพื่อนเยอะแล้วแล้วก็เมื่อวานนี้มีคนส่งข้อความเข้ามาบอกว่าอยากจะให้สตาร์สอนทำ YouTube แอบดีใจเล็กๆนะคะเริ่มจะมีงานเข้านะคะก็ถามว่าคิดราคาเท่าไหร่อันนี้ก็ยังไม่ได้แบบ คิดราคาแบบเป็นอะไรต้องไปคิดก่อนว่าตัวเองมีค่าพอที่จะคิดเงินเท่าไหร่แต่คิดว่าถ้าเรามาทางนี้แล้วน่า จะโอเคการที่หาเงินออนไลน์มันหาได้มากกว่าการที่เราต้องรอจาก YouTube เอสไอสวัสดีค่ะพี่จุนะคะพี่จุมาสตาร์ก็จะไปแล้วนะคะถ้าเกิดว่าอยากรู้เรื่อง TikTok ก็ไปฟังย้อนหลังได้นะคะเพราะว่า TikTok ก็ ว้าวเยอะมากสตาร์ส่งให้ป้าพลอยดูหรือยังไม่รู้นะคะแล้วก็ส่งให้ <laughs> พอความแอบดีใจนะก็เลยส่งให้พี่ๆหลังบ้านดูว่าเนี่ยมีคนถามเข้ามาสนใจอยากที่จะทำช่องแบบสตาร์เมื่อก่อนอะเรายังไม่มีเชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะสร้างตัวตนได้ถ้าเราชัดเจนแล้วก็ใจเย็นๆนะคะเมื่อก่อนสตาร์ยังไม่ได้ผ่านสร้างรายได้ก็แค่พูดไปแบบนั้นแต่พอเหมือนคนเขาดูเราเป็นแฟนเราเป็นลูกค้าเป็นแฟนคลับพอเข้ามาดูแล้วเห็นช่องเรามีโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำอะเราผ่านอะไรมาบ้างยากแค่ไหนใช้เวลานานเท่าไหร่แต่พอเขามาเห็นตอนที่เราสำเร็จแล้วอันนี้สตาร์เชื่อว่าสำเร็จแล้วแม้ว่ามันจะเป็นก้าวเล็กๆของสตาร์ก็ตามสตาร์ถือว่าสตาร์ทำมันสำเร็จแล้วขั้นหนึ่งนะคะทีเนี้ยพอเขาเห็นเราสำเร็จแล้วอ่ะเขาก็จะเชื่อในตัวในความเป็นเราก่อนที่เรายังไม่สำเร็จอ่ะช่วง 1,000 แรกของ Subscriber มันต้องทำให้ได้ก่อนแล้วก็พอถึงเวลา 4,000 ชั่วโมงมันก็เหมือนไม่ใช่เรื่องยากถ้าเรามีคลิปที่ปังๆอะไรอย่างเงี้ยสตาร์เชื่อแบบนั้นแล้วก็ พอมันมีคนเข้ามาถามเรา แล้วเราบอกในสิ่งที่เรารู้ หรือว่าถ้าเราไม่รู้เราก็ไปหาคำตอบมาให้ ถ้าเราคิดว่าเราไปหามาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงแล้วมันไม่ส่งผลข้างเคียงกับอย่างอื่นอย่างเงี้ยค่ะสตาร์ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ นี่คือแผนไว้ แล้วก็ <laughs> คิดว่าน่าจะช่วยคนอื่นที่เขายังไม่รู้ได้ ใช่แค่คำพูดไม่เท่าทำให้ดูใช่ค่ะ บางทีแค่พูดมันเหมือนเราไม่รู้บางทีเราซับน้อยคนก็ไม่เชื่อแต่ถ้าเกิดเขาเห็นในสิ่งที่เราทำเราแทบจะไม่ต้องพูดเลย แล้วเขาก็จะเข้ามาหาเราเอง แล้วก็จะมาบอกว่าเออพี่ดูคลิปหนูทุกคลิปเลยนะ แล้วสตาร์เคยซื้อของมาใช้ แล้วเขาก็เห็นในคลิปเขาก็บอกเออเนี่ยสตาร์พี่ไปซื้อแบบนี้มาด้วยนะ แบบที่สตาร์บอกว่ามันใช้ดี พี่ก็ไปซื้อตามสตาร์คือมันมีความรู้สึกว่าหรอทำไมสตาร์เขาต้องซื้อตามใช้ตามสตาร์ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเลิกแซวละนะอะไรอย่าพี่วัฒนาสตาร์ไม่ได้อ่าน ยังไม่ค่อยเชื่อนะ โอเคไม่ต้องเชื่อสตาร์ก็ได้นะคะ คอยดูสตาร์อีกต่อไปนะคะ <laughs> ถูกต้องถูกต้องยืดแค่คลิปแนวความรู้ช่วยแก้ปัญหานานแค่ไหนคนก็ยัง search หาอยู่ใช่ค่ะพี่หน่อย พี่หน่อยพูดมาถูกต้องทุกอย่างเลย พี่หน่อยเข้ามาให้กำลังใจสตาร์ตั้งแต่แรกๆเลย แล้วก็คอยมาถามสตาร์ว่าทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่สตาร์เชื่อว่าพี่หน่อยก็ไว้ใจสตาร์ระดับหนึ่ง เพราะว่าคนอย่างพี่หน่อยอ่ะก็ไป search หาเองก็ได้จริง ๆ แล้วอ่ะพี่หน่อยก็เก่งมากๆ แต่ก็แบบยังเหมือน มาพูดแบบนี้ให้สตาร์ไปค้นหามันเหมือนเป็นกำลังใจอีกแรงหนึ่งแฟนพันธุ์แท้ <laughs> เนาะตั้งแต่ตอนแรก ๆ ที่เราไลฟ์แล้วเราก็เล่นรูปตอนสมัยวัยละอ่อนอะไรอย่างเงี้ยเราผ่านจุดนั้นมาอย่างพี่วัฒนากับพี่จุแบบเพิ่งมาละลอกหลังเราก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์ตรงนั้น แต่เชื่อว่าถ้าเรายังอยู่กันต่อไปให้ยาวกว่านี้เราจะมีประสบการณ์อะไรที่ดีๆ อีกเยอะเลยนะคะ ในแพลตฟอร์มออนไลน์แบบนี้ที่เราเจอมิตรภาพดีๆ มิตรภาพออนไลน์ที่น่ารักน่ารักนะคะ ความรู้นี่แหละคือดี <laughs> เดี๋ยวมาทำด้วยกัน แล้วชวนทำด้วยกันเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าทำอะไรนะคะ ก็ชวนทำตลอดเลยนะคะทำด้วยกันทำด้วยกัน เดี๋ยวทุกคนในนี้ต้องคอยดูนะคะ ว่าสตาร์กับพี่วัฒนาเราจะทำอะไรด้วยกันนะ <laughs> พี่หน่อยสอนจุขุดเผือกหน่อย <laughs> ไม่ทำแล้วแซวเล่นดีกว่าอะไรหลายใจจังเลย ถ้าพี่วัฒนาไม่ทำเดี๋ยวสตาร์จะไปทำกับพี่พัดก็ได้นะ <laughs> โอเค สตาร์ต้องไปแล้วนะคะ ทุกคน สตาร์บอกสามีว่า 15 นาที สตาร์จะไปล้างจานนะคะ นี่เลยมา 20 นาทีแล้ว เดี๋ยวเขาขึ้นมาตามนะคะ งั้นก็วันนี้พอแล้วเนาะสาระ ทุกคนจะได้แบบไปทำงานของตัวเอง สตาร์ก็จะได้ไปเป็นอีเจ๋วก้นครัวเช่นเดิมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจ Insight ต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บาย